โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Grounded นะครับ เป็น part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับผม ซึ่งใน part ที่ สิบเอ็ด เนี่ยครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปตามหาพลังงานหรือว่าค่าความรู้นะครับที่เรานะครับสามารถนำไปอัปเกรดเพื่อที่จะ craft เป็นของต่างๆ อย่างเช่นเอ่อเอามา craft เป็นทางด้านของ zipline อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งค่าความรู้นะครับ เมื่อเราเล่นไปนานๆนะครับ มันจะได้ค่าความรู้ยากนั่นเอง เพราะว่าสิ่งต่างๆของพวกนี้เราได้ทำการวิจัยหมดแล้วนะนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ อัปเกรดนะครับ นาฬิกาหรือว่า ที่เขาเรียกว่าอะไรสกาบีอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรานะครับรู้ได้ว่าเมื่อเรานะครับเข้าใกล้แหล่งพลังงานหรือว่านาฬิกาหรือว่าจะเป็นแลบนะมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับผม ซึ่งในวันนี้ ผมมีค่าความรู้อยู่ สองพัน นะครับ ซึ่งมันไม่พอต่อการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ เราก็จะไปหาค่าความรู้เพิ่มกันเลยนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ที่แรกนะครับที่เราเจอนาฬิกาของเราเนี่ย เจอนะครับว่ามีแถวแถวเนี้ยมีทางด้านของนาฬิกาอันใหม่อยู่นะครับ ซึ่งผมไม่คิด ว่ามันน่าจะอยู่บนพื้นนะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตาม ยอดไม้แม้นก็ปลายไม้นะครับผม ผมคิดว่ามันอาจจะอยู่บนนี้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ซึ่งเราสามารถขึ้นไปตรงไหนได้มั่งเนี่ย ไต่สายไฟขึ้นไปอย่างเงี้ยหรอ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ไต่สายไฟขึ้นไปก่อนนะครับผม นี่ไง มันแจ้งเตือนใหญ่เลยครับ สายไฟนี้น่าจะไต่ขึ้นไปได้นะ ผมคิดว่านะครับ โอเค ไหน สุดยอดมาก ขึ้นไปได้อีกหรือเปล่านะครับ ขึ้นไปได้ครับตอนนี้ อ้าว ทางตรงไว้เฮ้ย ซึ่งตรงนี้นะครับ มีอะไรที่เราสามารถเกาะได้หรือเปล่า นะ เราต้องไปตรงนี้นะครับผม เราไม่น่าจะโดดไหวนะครับ แต่โชคดีนะครับผมเอาที่ ร่อนมาด้วยนะครับ กันไว้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเคครับ ตรงปลายใบไม้นี้นะครับ เรา น่าจะปีนขึ้นไปได้นะครับผม เพื่อนาฬิกาอันนี้ นาฬิกาบางอันนี้มันก็สำ- สำคัญมากนะครับผม บางครั้งเราสามารถเอา ไปเปิดสถานที่ต่างๆ หรือว่าอะไรพวกนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปีนขึ้นมาจนถึงแบบ เอ่อ ในส่วนของที่เป็นมือหมุนนะครับของฐานนะ แต่ว่าตอนเนี้ย นาฬิกาของเรานะครับยังแจ้งเตือนอยู่แสดงว่ามันอาจจะอยู่บนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ หาทางนะพยายามขึ้นไปตามมือหมุนนะครับผมต้องโดดอย่างระมัดระวังนะมันขึ้นยากจริงๆ ผมบอกเลย โอเค น่า น่าจะขึ้นไปได้นะครับ นาฬิกา พี่มาแล้ว โอเค ขึ้นได้จริงด้วย ไหนดูซิข้างบนมีอะไรเอ่ย นั่นไง นาฬิกา ที่เราตามหา อ่ะ โอเค มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม ซึ่งแต่ว่าข้างบนนี้มัน ไปได้อีกเปล่าวะ ตรงนี้สามารถไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองจะไปสำรวจดูแล้วกัน <laughs> แต่ว่าเราหวังว่าเราคงไม่ตกมาตายมั้ง เฮ้ย ทางนี้เป็นทางขึ้นนี่ว่ะ อ่ะ ขึ้นทางนี้แล้วกัน หมุนติ้ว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 นะครับ อาจจะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห โคตรดังเลย เสียงอะไรวะ นั่นเป็นเสียงนกกานะครับผม ได้ยินเสียงนกกาด้วย เป็นเสียงน่ากลัวชิบหาย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่ามันอยู่ข้างบนมันมีอะไรนะ ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดแล้วกัน อุ้ย เกือบสะดุด นี่ไง ผมเห็นปีกนกแล้วล่ะ โอเค น่าจะสุดแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ยังไม่สุดนะครับ ตรงนี้น่าจะไปได้ต่อ <laughs> กูเนี่ย ตรงนี้มีไฟเขียวๆด้วย โอเค ไปตามสาย วี จี เอ แล้วกันนะครับผม อุ้ย น่ากลัวชิบหายเลยว่ะ นกจ๋า พี่มาแล้วจ้า ตรงนี้ขึ้นไง อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ได้ด้วยเฮ้ย <laughs> เราไม่นึกว่ามันจะได้นะครับ มันบิดตัวขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ ขอบคุณความมานะของเรานะครับผม แล้วก็นกกาแม่งอยู่ตรงนี้ ไอ้ชุบ เฮ้ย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  ไม่อยากขึ้นใหม่ โอเค ลอง ลองจอดตรงนี้กัน เฮ้ย เอาเวลานกมันกลาง ห่างมันเนี่ย มันจะทำให้เราติด อุ้ย ดูห่างนั่นสิ อยากฟันจังเลย ฟันได้ปะวะ เอาขนมัน <laughs> แม่งหันมาจิกกูตายอีกเด้อ มันทำอะไรนกกาไม่ได้จริงเหรอ โอเค ได้ขึ้นละ เฮ้ย ไม่ เอื้อ เอื้อ เอ้ย เกือบ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอเคครับท่านผู้ชม คือตอนนี้นะครับ นาฬิกาของเรานะครับ จับพลังงานจากค่าความรู้ได้นะครับผม ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้นะครับผม น่าจะ บนหินหรือเปล่า จ้าเอ๋ ไม่มีเหรอ อย่าบอกนะ บน บนนี้อีกแล้วอ่ะ ใช่ปะ แถวไม้เหรอ ไม่มี คือตอนนี้มันจับพลังงานได้นะครับผม แถวนี้เหรอ มันขึ้นไปได้ ตรงนี้มันมีอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูทางด้านของมือหมุนมันก่อนนะครับ ขึ้นได้ปะ มือหมุนขึ้นไม่ได้นะครับ มันไม่น่าจะให้เราขึ้นไปทางนี้แน่นอน ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในถ้ำนะครับผม นั่นไง แจ้งเตือนจริงด้วย คือถ้ำนี้เป็นถ้ำของตัวเห็บแล้วกันนะครับ <laughs> ผมเคยเข้ามาครั้งนึงแหละ แล้วก็จัดการพวกเห็บไปเยอะพอสมควรนะครับ มีหนอนที่อยู่ใต้ดินด้วยนะตอนเนี้ย ไหนไหนไหนอยู่อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง ถ้าค่าความรู้นะครับ แจ่มแจ่มแมวไปเลยนะครับผม แน่นอนว่าดอกใหญ่อย่างนี้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณห้าร้อยนะครับ เรียบร้อยนั่นไง เก็บได้แล้วมันก็จะหายไปนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมได้ยินเสียงหนอน มันคลืบคลานอยู่ใกล้ๆตัวผม แต่ว่าผมมองไม่เห็นตัวมันนะ เอามดเข้ามาทำไมวะเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้นาฬิกาของผมก็ได้ทำการแจ้งเตือนอีกแล้วนะครับว่ามีค่าพลังงานอยู่แถวๆนี้นะครับผม อ่ะเนี่ยผมเดินออกจากระยะไปนะครับ มันก็แจ้งเตือนด้วย ซึ่งมันน่าจะมีสักอันสองอันนะครับ เพราะมันแจ้งเตือนอยู่สองครั้งนะครับผม เนี่ยเข้ามาในเขตนะ แต่ว่าบริเวณเนี้ยมันมีเสียงของแมลงมุมด้วยนะ ผมขอขึ้นหินนะครับ เพราะว่าน่าอยู่ที่สูงว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะ เดี๋ยวขอเช็คยอดหญ้าหน่อยนะครับ ว่าแถวนี้มันมีหรือเปล่า ยอดหญ้าไม่มีครับผม มันอาจจะมีอะไรอยู่แถวนี้ก็ได้เปล่า ผมได้ยินเสียงพลังงานครับ ท่านผู้ชมได้ยินไหม นะผมได้ยิน น่าจะอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย แถวๆนี้ปะ โอเค ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าที่ผมกลัวเนี่ยก็คือเป็นเสียงทางด้านของแมงมุมมันนอนหลับอยู่นะ ขอเก็บก่อน นะ แมงมุมอยู่ตรงไหนวะ นี่ผมมาถึงใต้ต้นเบอร์รี่แล้วนะ น่าอยู่ข้างบนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามหาต่อไปแล้วครับผม โอเคครับตอนทุกคนตอนนี้เรากำลังเจอปัญหานะครับ โดน อุ๊ย จะตายเอา โดนยุงไล่ตอมนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ไม่ไหวแล้ว โอเค เราก็ต้องแบบจุกต้นไม้นะครับ เพราะว่าดาบของเราเนี่ย ตีแล้วมันจะดูดเลือดด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำมาจากยุงนั่นเอง จุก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 อยู่ครับ มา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  <laughs> มาเลยนะครับ ตัวนึงอยู่ตรงไหนวะ มีสองตัว โอเคตายหนึ่ง มันอ้อมมันเอ้า ไม่เอาเออ <laughs> เจอสายจุกเข้าไปครั้งเดียวรู้เรื่องนะฮะ ผมกำลังวิ่งตามหาของอยู่ดีๆนะก็เจอยุงพวกนี้มันมากวนนะครับผมพอดีเลย โอเคเอาไปตามหาค่าประสบการณ์ของเราต่อดีกว่านะฮะเสียเวลากับไอ้ยุงสองตัวนี้มามากมายแล้วขอตีดูดเลือดมดนะครับไปดูนะดาบผมมันจะตีดูดเลือดเลยนะ นั่นไง ขอดูดเลือดหน่อยมดน้อย นี่ถึงว่ามันจะดูดไม่แรงแต่มันก็ดูดนะนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้าง บันไดนะครับเพื่อที่จะมาเอานาฬิกาข้างบนนี้ผมหวังว่ามันจะอยู่ข้างบนนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจกันเลยนะว่าจะมีนาฬิกาอยู่ข้างบนหรือเปล่านั่นไงจริงด้วย <laughs> แน่นอนมันต้องอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่า ผมคิดไว้แล้วเพราะว่าผมเดินหาข้างล่างหมดแล้วนะครับมันก็ต้องอยู่ข้างบนแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนดีกว่านะครับผมตอนนี้มันก็แบบ หาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับผมทั้งพลังงานแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ นาฬิกานะครับผม เฮ้ยท่านผู้ชม มีตัวอะไรหลับอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> แมงมุมหลับอยู่เหรอ เออนี่ไงแจ้งเตือนแล้วครับท่านผู้ชม ซึ่งอาจจะอยู่บนยอดหญ้านะ ถ้าอยู่บนยอดหญ้าแบบนี้ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าออกห่างจากยอดหญ้าปุ๊บ มันหายแจ้งเตือน ผมคิดว่านะ คิดว่านะน่าจะอยู่ในรังแมงมุมนี่แหละ แน่นอนเลยนะครับ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับแต่ว่าผมไม่มีคบไฟ ในการเข้าในรังแมงมุมซึ่งผมต้องหาคบไฟนะครับขาดแค่เฝ้าอยู่ข้างหน้า เราจะย่องย่องไปนะกันนะครับผม ไม่รู้หรอก อย่านะ ขอเข้าบ้านนายหน่อยนะ <laughs> โอเคกูไปละ น่าจะพ้นแล้วมั้ง
Safety first.
โอเค ข้างในมีแมงมุมอีกเปล่าเนี่ยนั่นไงท่านผู้ชมจริงด้วยอยู่ในรังแมงมุมนะครับ แล้วตรงนี้ทำไมบั๊กล่ะ เดี๋ยวนะ เห็นข้างนอกหมดเลยนะครับผม <laughs> น่าจะห้าร้อยนะครับตรงนี้ ราคาแพง จริงด้วยนะครับห้าร้อยบาทไทยเลยนะฮะ ไม่ใช่ห้าร้อยบาทที่ห้าร้อยความรู้นะครับผม ซึ่งข้างในนี้ไปได้อีกครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันไปโผล่ตรง อ๋อ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไปได้อีกนะครับ ผมเดินย้อนกลับมาทางที่เดิมนะครับ <laughs> โอเค ผมขออนุญาตนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ เป็น part ที่ สิบเอ็ด นะครับ การตามหาเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ แล้วก็ค่าความรู้ต่างๆ ก็คงต้องขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากทุกคนนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายนะครับผม